Love Eternal Night รักในคืนนิรันดร์ บทที่แปด ย้อนเวลารัก เวลาผ่านไป ไม่รู้ว่าที่ผ่านมามันกี่วันกี่เดือนแล้ว ภาพมันตัดไปแบบไม่รู้สาเหตุ รู้เพียงแค่ว่าตอนนี้ชอนกำลังยืนอยู่หน้าห้องเก็บของ ชอนค่อยๆเอื้อมมือไปผลักประตูให้เปิดออก จากนั้นก็เดินเข้ามาข้างในช้าๆ แต่ทว่าเขากลับเจอใครคนหนึ่ง ยืนมองออกไปนอกหน้าต่างบานที่เปิดอยู่ คุณเป็นใครครับ ร่างบางถามด้วยความตะกุกตะกัก เขาระวังตัว เพราะไม่รู้ว่าคนตรงหน้าเป็นคนดีหรือคนร้าย ร่างสูงค่อยๆหันหน้ามา ใบหน้าที่งดงามแบบนี้จะเจอได้อีกที่ไหน มันสะกดสายตาของชอนให้มองใบหน้าหล่อนี้ไม่วางตา หัวใจเต้นแรง และรู้สึกตกหลุมรักอย่างไม่เป็นตัวของตัวเอง ผมชื่อฮาคิน เป็นคนดูแลที่นี่ครับ เสียงที่เอ่ยมาทำให้ชอนหลุดออกจากภวังค์ที่เคลิ้มไปเมื่อครู่ ครับ เอ่อ แล้วคุณหยางล่ะครับ ร่างบางถามกลับพร้อมขมวดคิ้วเข้าหากัน หยางเป็นแค่พ่อบ้านนะครับ แต่ผมคือคนที่ดูแลที่นี่ แล้วทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าคุณเลยล่ะ สายตาของชอนยังคงมองร่างสูงตรงหน้าด้วยความหลงไหล ใบหน้าของคนตรงหน้ามันมีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คนมองเป็นต้องตาค้าง และละสายตาหนีไม่ได้เลย ผมอยู่ห้องใต้หลังคาครับ ถ้าคุณอยากเห็นหน้าก็ไปหาผมที่นั่นได้ ประโยคนั้นทำเอาชอนลอบกลืนน้ำลาย มันฟังดูแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ แถมยังรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังเชื้อเชิญให้ชอนไปหาที่ห้อง แต่เมื่อได้ยินเช่นนั้น ชอนก็รู้สึกสงสัยกับห้องใต้หลังคา มันเหมือนว่าเคยมีบางอย่างที่เขาเคยเห็น แต่กลับจำอะไรไม่ได้ และได้แต่รู้สึกไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องรู้สึกเหมือนว่าตัวเองลืมอะไรไปอยู่เรื่อยเลย เอ่อ คุณฮาคิน คุณผู้ดูแลคฤหาสน์ตัวจริง คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอครับ ผมมาตรวจดูความเรียบร้อยตามปกติครับ แต่หลังจากที่ได้ตรวจดูแล้ว ผมถึงได้รู้ว่ามีรูปที่เคยอยู่ในห้องนี้หายไป รูปเหรอครับ ใช่ครับ คุณชวนพอจะทราบไหมครับ ว่ารูปมันหายไปไหน เดี๋ยวนะครับ คุณรู้ชื่อของผมได้ยังไง ชอนรีบถามทันที เพราะสงสัยว่าทำไมคนที่เพิ่งเจอกันถึงได้รู้ว่าเขาชื่ออะไร ทั้งที่ยังไม่ได้บอก ชอนเซียว เจ้าของคนใหม่ของคฤหาสน์ตระกูลเซียว ไม่ต้องมีใครบอก ผมก็รู้ครับ เอ่องั้นเหรอครับ <laughs> นั่นสินะ ก็พวกคุณรอผมอยู่ที่นี่นี่นะ ก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นใคร แต่ว่าคุณแน่ใจได้ยังไงครับว่าเป็นผม ผมอาจจะไม่ใช่ชอนเซียวก็ได้นี่ครับ บุคคลภายนอกเข้ามาที่นี่ไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นคุณก็คือชอน เสียงนี้มัน ชอนรู้สึกมึนๆ เสียงที่เอ่ยชื่อของเขาเมื่อครู่นี้ มันทำให้ร่างบางถึงกับเวียนหัว ในใจลึกๆก็คุ้นเคยกับเสียงเช่นนี้มาก มันเหมือนเสียงของคนที่คอยเรียกชื่อเขาอยู่ตลอด ชอน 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 ฮาคินเรียกไปหลายครั้ง แต่ร่างบางกลับค่อยๆเอนตัวจะล้ม ทำให้ร่างสูงรีบวับเข้ามาพยุงร่างที่บอบบางเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง พร้อมกับมองจ้องใบหน้าสวยที่กำลังมองหน้าตนอยู่ และตอนนี้กำลังหลับตาลงช้าๆ ก็เห็นเป็นแบบนี้อยู่ทุกชาติ จะอ่อนแออะไรขนาดนั้น ฮาคินเอ่ยเบาๆ ตอนที่เห็นว่าชอนหมดสติไปแล้ว ที่เขาอ่อนแอก็เป็นเพราะท่านนี่ครับ เสียงของหยางดังมาทำให้ฮาคินรู้ว่าหยางมาปรากฏตัวอยู่ด้านหลังของเขา นี่เจ้าจะเข้ามายุ่งอีกแล้วหรือ เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้าเกี่ยวกับชอน หยางก็จะเข้ามายุ่งอยู่ทุกที ข้าแค่สงสาร เจ้าไม่มีสิทธิ์มาคิดสงสารคนของข้า เขาเอ่ยแทรกหยางไม่ให้พูดอะไรที่เขาไม่อยากได้ยิน และเมื่อสิ้นเสียงของฮาคินก็พาร่างบางหายตัวไป แล้วมาโผล่อีกทีที่ห้องนอนของชอน เขาพาร่างในอ้อมแขนมาวางลงบนเตียงด้วยความเบามือ พร้อมกับมองจ้องใบหน้าสวยด้วยสีหน้าที่สับสน อย่า อย่าเรียกชื่อผมอีกเลย อย่า ชอนนอนละเมอคำพูดที่ละเมอออกมาทำให้ฮาคินนึกเห็นใจ ที่ร่างบางต้องเป็นแบบนี้มันก็เป็นเพราะเขา เขาเป็นคนพยายามฆ่าชอน แต่แล้วก็ทำให้ชอนลืมเรื่องที่เกิดขึ้น จากนั้นก็มาทำความรู้จักกันใหม่ และการที่เขาดื่มเลือดชอนไปมาก มันก็ไม่แปลกที่จะทำให้ชอนไม่มีเรี่ยวแรง ชาตินี้เจ้าจะเป็นคนยังไง เจ้าจะหักหลังข้าเหมือนทุกชาติที่ผ่านมาหรือไม่ ฮาคินอยากรู้คำตอบนัก เพราะเขารักใครไม่ได้อีก นอกจากชอนเซียวคนเดียวเท่านั้น ข้าอยากจะดูแลเจ้านะชอน แต่ว่าข้าก็กลัวเหลือเกิน ฮาคินน้ำตาไหล มันเจ็บปวดหัวใจมากนัก การที่เป็นอมตะ และต้องรอรักคนคนเดียว นี่มันแสนจะทรมาน การที่ต้องฆ่าคนที่ตนรักทุกภพชาติ มันก็เป็นอะไรที่เขาไม่อยากจะจดจำ แต่กลับจำได้ดีไม่เคยลืม แต่ทำไม เจ้าถึงแทงข้างหลังข้าทุกชาติไป เกลียดข้ามากนักหรือชอน เจ้าเกลียดข้ามากขนาดนั้นเลยหรือ ฮาคินกำจิกผมบนหัวร่างบาง พอคิดว่าคนบนเตียงคือคนที่คอยหักหลังเขาทุกภพชาติ มันก็ทำให้ความเดือดดาลในใจผุดขึ้นมา ร่างบางเผยสีหน้าเหยเกด้วยความเจ็บ แต่เขายังไม่ฟื้น ฮาคินเห็นแบบนั้นแล้วก็ถึงกับต้องยั้งมือ และค่อยๆนำมือของตัวเองออกจากผมบนหัวของร่างบาง แต่ข้าก็ยังเป็นห่วง และกลัวว่าเจ้าจะเจ็บอยู่ดี เขาบอกตัวเองที่เผลอทำอะไรลงไปโดยไม่ทันคิด จนเผลอทำให้ร่างบางต้องเป็นเช่นนี้ เวลาผ่านไป ภาพมันตัดมาตอนที่ชอนเดินอยู่ในสวนกุหลาบ เขากำลังชื่นชมดอกกุหลาบที่กำลังบานสะพรั่ง เจ้าชอบใช่หรือไม่ ฮาคินถามพร้อมกับเดินเข้ามาหาร่างบาง ชอบครับ ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ เจ้าของบ้านต้องการอะไร ผู้ดูแลอย่างผมก็ต้องหามาให้อยู่แล้ว แต่หามาให้เป็นสวนแบบนี้ ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับ คุณฮาคิน เปลี่ยนจากคำขอบคุณ เป็นให้ผมหอมแก้มสักทีดีไหมครับ ฮาคินขยับเข้ามากอดร่างบางเอาไว้หลวมๆ จะบ้าเหรอครับ เดี๋ยวคุณหยางก็มาเห็นหรอก ชอนบอกพลางมองซ้ายมองขวา เห็นก็ช่างสิครับ ทำไมต้องสนใจกับอีแค่พ่อบ้าน ไม่พูดเปล่า แต่ฮาคินยังพยายามก้มลงมาหอมแก้มคนที่เตี้ยกว่าให้ได้ พูดแบบนั้นได้ยังไงครับ ผมอายนะ ถ้ามีคนมาเห็นน่ะ มือบางยังคงดันอกแกร่งเอาไว้ และไม่ยอมให้อีกฝ่ายหอมแก้ม งั้นเราไปที่อื่นก็ดีไหมครับ เขาบอกพร้อมกับจูงมือชอนให้เดินตาม จะพาผมไปไหนครับคุณฮาคิน ไปในที่ที่จะไม่มีใครเห็นเราสองคนไงครับ คนทั้งสองเดินตามกันไปเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของฮาคิน ห้องใต้หลังคา นี่มันห้องของคุณนี่ครับ ชอนถามด้วยความสงสัยว่าทำไมร่างสูงถึงได้พาเขามาที่นี่ อยากเข้าไปไหมครับ ครับ ชอนเบิกตากว้าง เพราะปกติแล้วฮาคินมักจะเลี่ยงทุกครั้งที่ชอนจะเข้าไปในห้องนี้ คุณให้ผมเข้าไปได้จริงๆเหรอครับ การที่ผมให้คุณเข้าห้องผมได้ นั่นเป็นเพราะว่าผมเชื่อใจคุณนะชอน ร่างบางใจเต้นแรง เขากำลังจะได้เข้าไปในห้องของคนที่ตัวเองตกหลุมรัก คุณเคยบอกว่าจะไม่รังเกียจผม ไม่ว่าผมจะเป็นอะไร พร้อมกับประคองแก้มเนียนที่กำลังซบลงมาบนฝ่ามือของเขา ผมจะรังเกียจคนที่ตัวเองรักได้ยังไงล่ะครับ พูดจบก็เขย่งเท้า ส่งจูบที่บางเบาให้กับคนตรงหน้าที่สูงกว่า งั้นผมเข้าไปเลยนะครับ ชอนบอกพร้อมถอนจูบ ฮาคินค่อยๆเปิดประตูเพื่อให้ร่างบางได้เข้าไปด้านใน แต่สภาพในห้องกลับต่างไปจากที่ชอนคิด ฮาคินครับ นี่ นี่มันอะไร มือบางชี้ไปยังเก้าอี้เหล็กที่มีที่รัดข้อมือและข้อเท้า ทั้งยังมีโซ่ที่เอาไว้เหมือนล่ามอะไรบางอย่าง เก้าอี้ดูเก่ามาก สังเกตจากที่มันขึ้นสนิมเขรอะ ที่พื้นก็เปรอะเปื้อน เหมือนเป็นรอยของคราบเลือดที่นานมากจนแห้งแข็ง ผมคิดมาสักพักแล้ว คุณบอกว่ารับผมได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องอะไร ผมจึงตัดสินใจที่จะบอกคุณ บอกอะไรครับ ชอนหันกลับมา มองคนที่ยืนอยู่ตรงประตู ด้วยสีหน้าที่ตื่นตระหนกเล็กน้อย เพราะแค่เห็นเก้าอี้ตัวนั้น มันก็ทำให้ชอนนึกกลัว และคิดไปต่างๆนานา สีหน้าของคุณดูไม่ค่อยดีเลย หรือว่า คุณกำลังรับไม่ได้ ฮาคินเริ่มไม่แน่ใจว่าร่างบางจะรับเขาได้อย่างที่พูดเอาไว้ไหม คุณฮาคินจะให้ผมรับเรื่องอะไรก็พูดมาเถอะครับ หากมันไม่หนักจนเกินไป ผมก็จะได้ช่วยคุณได้ด้วย ชอนไม่คิดว่าฮาคินจะทำเรื่องไม่ดี เขากลับกลัวว่าร่างสูงกำลังพบเจอกับความลำบากอยู่มากกว่า หากเขาได้รู้และช่วยเหลือได้ก็คงจะดี แต่ทว่ามันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้น คุณฟังผมให้ดีนะชอน ผม ผม ผมไม่ใช่มนุษย์ เขาพยายามค่อยๆเอ่ยออกมาด้วยความกล้ากล้ากลัวๆ เพราะเขาเองก็กำลังหวังอยู่ในใจลึกๆ ว่าชอนจะรับได้ แต่ทว่า เอ่อ อะไรนะ คือคือไม่ใช่มนุษย์นี่มัน หมายความว่าไงครับ ชอนถามอย่างตะกุกตะกัก เขายังไม่เข้าใจที่ฮาคินบอกเท่าไรนัก คุณถามว่าเก้าอี้นั่นคืออะไรใช่ไหม ร่างสูงเดินมาตรงเก้าอี้ ก่อนจะนั่งลงไป พร้อมกับเล่าเรื่องราวของตนให้อีกคนฟัง ทุกๆหลังเที่ยงคืน ผมจะกลายสภาพ ความหิวโหยทำให้ผมต้องกิน และสิ่งที่ผมชอบกินก็คือ เลือด ร่างบางถึงกับอึ้งที่คนตรงหน้ากำลังพูดเรื่องบ้าอะไรอยู่ แต่เก้าอี้ตัวนี้คือทางเดียว ที่จะทำให้ผมออกไปไหนไม่ได้ในตอนกลายร่าง กลายร่าง คุณกลายร่างเป็นอะไร คุณอยากเห็นงั้นเหรอ ครับ ผมอยากรู้ว่าคุณจะกลายร่างเป็นอะไร ชอนกลัวอยู่ลึกๆในใจ แต่ก็อยากจะรู้ว่าคนตรงหน้าคืออะไร เขาไม่ใช่มนุษย์ แล้วเขาเป็นอะไรกันล่ะ ผมจะให้คุณเห็น แต่คุณจะไม่กลัว แล้วรังเกียจกันใช่ไหม ครับ ชอนรับปาก แต่ทว่าเมื่อร่างสูงมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป ร่างบางกลับล่นเท้าถอยหนีในทันที คุณมันเป็นตัวอะไร ชอนเอ่ยออกมาด้วยความกลัว พร้อมกับรีบวิ่งออกจากห้องนี้ไป สุดท้ายก็จบลงที่แบบนี้ทุกที คุณยังคงโกหกผมทุกชาติไป ฮาคินเอ่ยบอกตัวเอง พร้อมกับคืนร่างมนุษย์ ประโยคที่ชอนเอ่ยออกมา มันทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจมากนัก หากข้าไม่เป็นอมตะก็คงจะดี ชอนวิ่งกลับเข้าห้องของตัวเองไป เขาตกใจเลยรีบวิ่งหนีออกมา แต่ไม่ได้รังเกียจเหมือนที่ฮาคินเข้าใจ เพียงแต่ชอนยังไม่อยากจะเชื่อว่าสิ่งที่เห็นมาเมื่อกี้จะเป็นความจริง
ครับทุกคนเดี๋ยวตอนต่อไปเราจะไปในโลกปัจจุบันกันอีกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาต่อตอนอดีต part อดีตกันอีกทีหนึ่งเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็คือจะกลับไปกลับมานิดนึง หวังว่าทุกคนจะไม่งงกันนะคะ แล้วก็หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้ทุกคนชอบแล้วก็สนุกกับมันนะ วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยๆจ้า ก็ไม่มีอะไรที่จะพูด ก็อยากจะบอกทุกคนแค่ว่าเดียอัพนิยายเรื่องใหม่นะครับ ชื่อเรื่อง สิบสาม วันลองรักอัลฟา เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เผื่อใครอยากเข้าไปอ่านเข้าไปติดตามกันได้นะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ